ผมร่วงต้องดูนะคะว่าจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรและทำให้ผมกลับมาดกดำอย่างไรค่ะ
ใครที่บอกว่าผมร่วงผมบางผมขาดง่ายนะคะไปไหนมีแต่คนทักไม่มีความมั่นใจเลยขวัญอยากให้ลองตัวนี้ค่ะไอเทมเด็ดที่ทุกคนต้องมีนะคะแล้ววันนี้มีผู้ใช้จริงมาช่วยแนะนำกันด้วยต้อนรับพี่อู๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ ถามคุณผู้ชมนิดนึงว่าคุณผู้ชมอยากดูเด็กไหมคะ
นี่
อยาก
อยู่แล้วสิ
ผมหนาหน้าเด็กแน่นอน วันนี้จะพาทุกคนจบปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านผมไม่แข็งแรงให้จ่ายต่อวันไม่เกิน5 บาท
อุ๊ย
ที่พูดได้แบบนี้สดชื่นแบบนี้เพราะเคยเศร้ามาก่อน
ค่ะ
เป็นคนหนึ่งที่วิกฤตเลย
อืม
ผมร่วงคือเหลือลำไรแล้วอะไม่ไหวแล้ว
เข้าใจ
ของพี่อะหลายสาเหตุ 1 อายุที่เยอะขึ้นเอาง่ายๆแก่
อ่ะ
ยิ่งแก่ยิ่งร่วงเป็นกันไหมคะ ถ้าเป็นอูเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
2 คือฮอร์โมนคุณแม่ลูก2หลังคลอดอะ
อืม โอ้โหอันนี้แน่นอนเลย
เดี๋ยวอะท้องให้นมลูกเลี้ยงลูกเครียดคุณผู้ชม
อืม
มันร่วงจนนับเส้นไม่ได้ จนสามีบอกไม่ต้องตามช่างแล้วห้องน้ำที่ตันอะรบกวนหยิบขึ้นมานิดนึงผมเธอทั้งนั้น
ทั้งก้อนเลยเนาะโอ
เจ็บเนาะแต่มันจริง้พอหยิบขึ้นมาเราก็ แล้วมันจากไหนอะหัวเราไง
โอ
มันเข้าไป๊ตรงนี้แสกมันลึกมันกว้างมันล้านจนเรารู้สึกแสกกว้างๆอะใครเป็นก็แก่แล้วตัวเราเป็นแก่แก่คุณผู้ชม
ย ค่ะ อืม อืม
แล้วคอซ้ำกำซัดเนาะหลังโควิดหนักมากคุณผู้ชมกลางหัวตรงนี้มันหายไปไหนไม่รู้มันเหมือนไข่ดาว
อืม ยังไงคะ โอ๊ย
ไม่กล้าก้มไหว้ใครแบบนี้กลัวเขาเห็นหัวล้านใช่มันเสียความมั่นใจเราก็เอายังไงดีเนาะลองเปลี่ยนยาสระดูยาสระสมุนไพรอะไรว่าดีก็ใช้หมอที่ไหนว่าดีก็ไปไม่ช่วย
ไม่ได้อาย อืม ค่ะ ไม่ได้
จนแบบไม่เอาแล้วว่าพอเหอะแต่ไปเจอรีวิวผู้ชายคนหนึ่งลุงศักดิ์อายุ65
อืม
ปี
ค่ะ
ลุงศักดิ์เขาให้คอนเซปต์ตัวเองว่าลุงอะหน้าลึกหลังล้าน
อ่ะลุงจริงแหละเนี่ยเออ
ทำไมอะไม่มีผมมีแค่หย่อมหนึ่งลุงแก่มากเลยลูกไม่มั่นใจ
อืม ค่ะ
คนวัยนี้ก็อยากดูดีนะลุงศักดิ์เคยไปปลูกผมเพราะกรรมพันธุ์มาแบบนี้คุณผู้ชมแกไปปลูกผมเจอไป400,000
เออ
กว่า
มันแพงมากเลยอ่ะ
ผมไม่ขึ้นนะ
โอ
เสียเงินไปแล้วแต่ทุกวันนี้ลุงศักดิ์คนเดิมเพิ่มเติมคือผม
้ วาย
หนุ่มฟอขนาดนี้ไปไหนทุกคนเรียกพี่กระดากปากที่จะเรียกลุงอ่ะแล้วบอกเลยรับเล่น
โอ้ <chuckles>
MV ลูกทุ่งแกบอกพี่ศักดิ์ของเราไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากคุณผู้ชมแกใช้ขวดนี้
นี่ ค่ะ คนนี้ เลย
The Oriental Spray เป็นสเปรย์รากโสมแดงช่วยอะไรลดผมร่วงเพิ่มผมหนาเร่งผมขึ้น
จ้ะ
แล้วขวดนี้เสมือนการปลูกผมด้วยวิธีธรรมชาติดาราใช้กันเยอะทุกคนบอกเลยฉีดเถอะผมไม่ร่วง
ว้าว อืม
และการใช้ง่ายมากถ้าคุณกดหัวสเปรย์ได้ผมคุณขึ้น
นี่
วิธีการใช้คุณผู้ชมดูนะหัวแห้งๆแบบนี้นะฉีดเลยล่ะฉีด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 แบบนี้
เอาไหมล่ะ อ๋ออย่างนี้ได้เลย
แค่นั้นเลยแล้วนวดเช้าเย็นเช้าเย็นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวไม่มันไม่คันไม่รังแคไม่แพ้และกลิ่นไม่แก่และช่วยกระตุ้นการงอกของรากผม
ค่ะ จริง อืม
ตามเดิมผู้เชี่ยวชาญบอกคุณอุ๊ทำแบบนี้อาทิตย์หนึ่งเช้าเย็นเช้าเย็นจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญพูดไม่จริงเพราะดิฉัน3 วัน
เห็นเลย
เฮ้ยผมอะมาจากไหนไอ้ลูกผมไรผมเป็นตอ
เออเออเออ อา
แล้วตามพื้นนะพี่ไม่เจอผมแล้วนะเจอแต่ฝุ่นคือเป็นความหวังเลยว่าฉันจะหัวไม่ล้านแล้วคุณผู้ชมแล้วมันจริงคุณผู้ชมจากตอวันนั้นคุณผู้ชมลองดู
อะฮะ จ้ะ เนี่ย ลูกผมยาวแล้ว
แล้วมันแข็งแรงขนาดเอามือลูดได้แบบนี้คุณผู้ชม
เออ
แล้วมันขึ้นทั่วหัวไปหมดคุณผู้ชมเนี่ยแสกตรงไหนเสยตรงไหนก็มั่นใจว่าผมเต็มกรอบหน้า
จริงอันนี้ของจริง
แล้วบอกเลยหัวที่เคยล้านเดี๋ยวดูพร้อมกันทั่วประเทศคุณผู้ชมอ่ะก้มให้ดูแบบนี้
นี่ หนามากคุณผู้ชมดูเลย
หนาไหม หนาไหมแน่นไหมคุณผู้ชม
แล้วไม่มีรอยต่อไม่มีตะเข็บนะ
ของจริงแม่ไม่ได้ให้พ่อไม่ได้ให้มาขวดนี้ให้มาบอกเลยว่าผมมาขึ้นรูขุมขนหนึ่งขึ้นเกินหลายเส้นมากและที่สำคัญตอนนี้บอกเลยว่าสามีเอาไปใช้งงมากทำไมอยู่ๆหล่อขึ้นอ่ะผมหนานั่นเอง
ไม่มี ค่ะ นี่ <laughs> ติดใจ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะใครที่อยากหยุดผมร่วงเพิ่มผมหนาวันนี้อุมีสเปรย์ฟรีลดผมร่วงแบบนี้ให้คุณ2ขวดด้วยกัน
ค่ะ ว้าว
กติกาง่ายๆกดเบอร์นี้ค่ะ 021613244 หรือ Line @DC99 ตั้งใจฟังนะปกติ1ขวดแบบนี้มันคือ 2,000 วันนี้วันเดียวลดไปเลยเหลือ899 บาท
ค่ะ อื้อหือ
แล้วยังไม่พอค่ะ89สายที่โทรติดโทรทันนะ 021613244 หรือ
ค่ะ
Line @DC99 ขออนุญาตแถมเพิ่มอีก2ขวดละกัน
อุ๊ยเดี๋ยวก่อน 2 ขวดเลยเหรอแม่
เป็น ฮะ จริงซื้อ1ได้ถึง3จบไปเลยแต่ต้องกดให้ทันนะคุณผู้ชมไม่ต้องจ่าย
คุ้มมาก
6-7 พันจ่ายแค่899 บาทเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ
อ๋อ
021613244 หรือ
ค่ะ
Line @DC99 เซ็ตใหญ่เอาไปเลยค่ะจัดเต็มนะวันนี้บอกเลย
อืม เต็มเกิน ปกติจะ1แถม1ใช่ไหมแม่
ใช่ อ่ะหนูจำได้ใช่ไหม
จำได้ เราเคยเจอกัน
ใช่ อ่ะถูก
วันนี้แถม2คุณผู้ชมบอกว่าพิเศษมาก
ใช่วันนี้วันเดียวคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเซ็ตใหญ่แบบนี้แบ่งกับใครก็ได้ย้ำเบอร์ที
ค่ะ
021613244 หรือ Line @DC99 ต่อวันไม่เกิน5บาทถ้าคุณกดมาโทรมาผมคุณขึ้นแน่นอน
อืม ค่ะ
อย่างป้าแดงเขาเชื่อพี่
ไหนไหน
ป้าแดงเป็นคนหนึ่งที่ผมงอกผมร่วงหัวล้าน
อืม อุ้ยขาวเลยอ่ะ
งอกโกรกงอกก็ทีนี้ล้านร่วงแหว่งเลยฉีดทุกวันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม60กว่าแล้วผมขึ้นแบบนี้
เออ อุ๊ย
เปลี่ยนสีทุกเดือนตามแฟชั่นเกาหลีสาวอีกหนึ่งคนท้อใจเพราะอะไรขึ้นบันไดเลื่อนห้างไม่ได้กลัวชั้น2มองมาเห็นหัวล้าน
ค่ะ อื้อฮือ ไม่ได้เลย
มันลึกอีกนิดนึงลงท้ายทอยแล้วนะฉีดทุกวันเกิดอะไรขึ้นผมหนาหน้าเด็กมีอยู่จริง
เออ ว้าว
ผู้หญิงคนนี้อายุ40แต่เหมือนคน30ต้นๆแต่ตอนนี้สิ่งที่คุณผู้ชมทำได้คือโทรให้ทันค่ะ 021613244 หรือ
ค่ะ รีบเลย ค่ะ
Line @DC99 อุบอกเลยว่าเซตนี้เซตเดียวรู้เรื่องและรับประกันการเห็นผลนะใช้ทุกวันอย่างต่อเนื่องเช้าเย็นยังไงก็ขึ้น
ค่ะ
ผมขึ้นผมหนาผมดกและผมไม่งอกไวที่สำคัญผมขึ้นใหม่เป็นผมดำไม่ใช่ผมงอกและไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยค่ะ
อืม นี่ สายลันแล้วนะคะตอนนี้
อ่ะ ใช่คุณผู้ชม
รีบเลยนะ
ฟังเพื่อนอุตายแล้วคนนี้เพื่อนแซวตลอดว่าหัวหรือลานบินขอไปจอดเครื่องบินที่หัวได้ไหม
อุ๊ย เออจริงๆแรงมาก
มันกว้างอ่ะคุณผู้ชมเสียใจมาตลอดแต่ใช้เราฉีดทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเกิดอะไรขึ้นผมหนามีอยู่จริง
โอปป้าเวอร์
บอกเลยสาวๆตรึมมากตอนนี้ผมหนาเสยแสกทรงไหนก็มั่นใจผู้ชายอีกหนึ่งคนโดนเรียกลุงมาทั้งที่เพิ่ง
อุ๊ยหล่อมากอ่ะโอ้ ค่ะ
46 อะไรอ่ะมันลึกมันแสกมันกว้างแบบนี้ฉีดทุกวันเกิดอะไรขึ้นอยากกระพริบตากับผู้ชายคนเดิมหล่อหนุ่มแฮนซัม
เนี่ย อืม โอ้ my god
ผมเนี่ยยาวจากเดิมขึ้นเกิน4เซนและผมแข็งแรงมากแล้วตอนนี้คุณผู้ชมขาเหลือ7สายสุดท้ายกดเลย
อ๋อ เนี่
21613244 หรือ Line @DC99 เซตนี้
ค่ะ
3 ขวดใช้ได้เกินครึ่งปีและไม่ต้องจ่าย
อืม
6-7 พัน เอาไปแค่ 899 บาทจากใจจ่ายวันละ
คุ้มมาก
5 บาทแล้วได้ผมแบบพี่เอาไหม
โอ้โห คุ้มเกินคุ้มเลยค่ะ
เอาใช่คุณผู้ชมอยากโชว์คุณป้าอีกหนึ่งคนที่เขาบอกว่าแพงกว่านี้ป้าก็จ่ายแต่ป้าจ่ายวันละ
อืม
5 บาทป้าปลื้ม
เนี่ ย
ป้าปานี
ดู
ผมลึกแสกกว้างความไม่มั่นใจคือมีมากแต่ตอนนี้เป็นยังไงผมหนาผมดกมั่นใจถ้าคุณพร้อมผมขึ้นถ้าคุณอยากมั่นใจไม่อยากแก่แค่ฉีดกดเลย
โอ้ นี่
021613244 หรือ Line @DC99
ค่ะ เหลือ 2 สาย
5 สาย เอา2แล้วเหรอ
2สายแล้วแม่
เอาคุณผู้ชมอูเพิ่มให้อีก30 สายแล้วกัน
อ่ะรีบเลย
30 สายสุดท้ายที่เบอร์นี้ 021613244 หรือ Line @DC99 ลดวันนี้วันเดียวตุนได้ตุนซื้อได้ซื้อก่อนขึ้นราคาวัตถุดิบทุกอย่างนำเข้าคุณผู้ชมเห็นผลแน่นอนกดเลย 021613244 หรือ Line @DC99 ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะรีบเลยนะคะพี่ๆล่ะคะรับสัก3ขวดไปเลยไหมคะ
ถัดไปค่ะ <laughs> 899 เท่านั้นเองนะคะ
รีบสั่งกันได้เลยนะครับปิดท้ายข่าวเย็นอมรินทร์วันนี้ครับไปด้วยภาพมวลน้ำขนาดใหญ่นะครับที่ไหลผ่านในพื้นที่จังหวัดกำปงชนังทางตอนใต้ของกัมพูชาน้ำแรงมากครับจนกระชากสะพานขาดต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเลยครับลากันไปด้วยภาพนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ